ขอลาบวช เอกชัยศรีวิชัย ปลงผมแล้ว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ร่วมอนุโมทนาบุญ แต่งานนี้กลับมีดราม่า ขออโหสิกรรมขุนพลเพลงใต้โกนหัวบวชแล้ว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกต เดินทางไปร่วมพิธีสำคัญ เอกชัยศรีวิชัย ขุนพลเพลงใต้ชื่อดังที่มีเรื่องราวผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตรุ่นตารุ่นแม่ และถือเป็นพ่อบุญธรรมของเจนนี่ทั้งนี้เผยภาพนักร้องชื่อดังในพิธีปลงผมที่วัดท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง โดยเจนนี่เผยด้วยว่าอนุโมทนาสาธุนะคะป๋า พร้อมกับแท็กเฟซบุ๊กถึงบุญรอบศรีวิชัย ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมาก แต่ว่างานนี้กลับมีดราม่า เมื่อชาวเน็ตเห็นรูปที่เจนนี่ปลงผมให้กับเอกชัยศรีวิชัยจนเกิดคำถามกันมากมาย อาทิเช่น ขอสอบถามหน่อยค่ะ คือเจนนี่เขาไม่รู้หรือคะ ว่าการปลงผมควรจะเป็นผู้ที่อาวุโสกว่าทำ สำหรับพ่อ แม่ ญาติผู้ใหญ่ บางทีภรรยายังไม่กล้าเลย คือก่อนทำไม่รู้ก็ไม่คิดจะศึกษา หรือไม่มีใครคิดจะบอกหน่อยหรือคะ สงสัยว่าทำไมให้เด็กกว่าตัดผมให้คนอายุมากกว่าอะ สงสัยบ้านเราเขาไม่เคยทำกันถ้างานแถวบ้านผมอายุน้อยกว่าคนอุปสมบทจะไปร่วมตัดผมเขาไม่ได้ ไม่รู้แถวอื่นประเพณีเป็นอย่างไร เจนนี่ควรหาคนที่อยู่ข้างกายที่รู้กฎกติกามารยาทในสังคมมากกว่านี้ ออกมาแต่ละอย่างเสียหมด หาคนที่มีอายุวุฒิภาวะ เป็นมือขวาสักคนคอยดูแล ภาพลักษณ์ที่ออกมาแย่มากบางคนก็ได้บอกว่าแล้วแต่พื้นที่ครับ ถ้ายึดตามความจริงคือทุกคนที่มางานควรมาขลิบผมเพื่อตัดกรรมต่อกัน โดยกรณีนี้เป็นลูกพ่อ แต่ปกติเรามักให้ผู้ใหญ่เป็นผู้ดำเนินการ เพราะยึดอีกหลักว่าคนอายุน้อยไม่ควรจับศีรษะ ดังนั้นถามว่าทำได้ไหม ทำได้ครับ ตอนผมบวชพระอาจารย์ก็ให้น้องมาตัดด้วย แต่ภาพออกมาถูกใจไหม แล้วแต่มอง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ